บีม บีม เดี๋ยวก่อนสิบีม
ปล่อยฉัน ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าเราเลิกกัน เดียว เดียว เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะ
อ๋อ ผมจะบอกว่าอาทิตย์หน้าเตรียมเสื้อกันหนาวไว้ด้วยนะ
เสื้อหนาว เตรียมไว้ทำไมอะคะ
ผมจะพาคุณไปเที่ยวภูทับเบิก
ฮะ จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
แล้วเราจะไปกันกี่วันคะ
ถ้าเอาให้คุ้มก็เจ็ดวันไปเลย เราจะได้พักผ่อนให้เต็มที่ด้วย คุณว่าดีไหม
แล้วลางานนานขนาดนี้ บริษัทเขาไม่ว่าหรอคะ
ไม่ว่าหรอก เพราะผมลาออกจากบริษัทแล้ว
ฮะ ลาออก แค่ไปเที่ยวแค่นี้ถึงก็ต้องลาออกเลยเหรอคะ
เปล่าหรอก พอดีบริษัทเขาขออาสาสมัคร คนที่จะขอ lay off ตัวเอง ผมก็เลยอาสา และได้เงินมาก้อนหนึ่งด้วยนะ ผมเลยคิดว่าจะออกมาขายก๋วยเตี๋ยวน่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ คิดได้ยังไง ลาออกจากงานมาขายของแบบนี้ ไม่คิดว่าบีมจะอายเพื่อนบ้างเหรอ
ทำไมต้องอายล่ะบีม นี่มันงานสุจริตนะ
สุจริตก็จริง แต่แค่ขายก๋วยเตี๋ยว เงินมันจะพอผ่อนค่าบ้านหรือไง
ผมเชื่อว่ามันพอ ถ้าเราสองคนช่วยกัน
ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากช่วย ฉันไม่อยากซวยไปกับคุณ ขอโทษนะ แต่เราเลิกกันเถอะ ฉันจะไม่พูดอีกรอบแล้วนะ น่ารำคาญจริง
บีม ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
นั่นสิ ฉันตกงานมาตั้งหลายเดือนแล้วเนี่ย ยื่นใบสมัครไปตั้งหลายที่ แต่ไม่มีบริษัทไหนเรียกฉันไปสัมภาษณ์เลย อืม โอเค โอเค ขอบใจแกมากนะ จ้า แค่เนี้ยแหละ พี่คะ เอาบะหมี่ต้มยำ
ฟ้า ฟ้าใช่ไหม
พี่เดียว
เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
ฟ้าสบายดี โห ตั้งแต่เลิกกันไปก็ไม่ได้เจอกันเลยเนาะ
อืม
แล้วนี่ร้านพี่เหรอ
ใช่แล้ว
เป็นไงอะขายดีไหม
ก็พอได้แหละ เออ เมื่อกี้พี่ได้ยินฟ้าคุยโทรศัพท์ ฟ้ายังหางานทำไม่ได้เหรอ
อืม ฟ้าสมัครไปตั้งหลายที่แล้ว แต่ไม่มีที่ไหนรับเลย
งั้น ฟ้ามาช่วยพี่ขายก๋วยเตี๋ยวไหม
จะดีเหรอพี่เดียว
ดีสิ พี่หาคนช่วยอยู่
โอเคค่ะ งั้นเริ่มงานวันนี้เลยไหม
ใจร้อนจริง
มามาเดี๋ยวหนูช่วยเลยดีกว่า
เอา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 ทำเป็นเหรอน่ะ
<laughs> ไม่เป็นอะ
นี่ทำแบบนี้ อ่ะ นี่ใส่มา
อันนี้
อืมอันนี้ด้วย
โอ้แล้วแล้วอะไรอีกค่ะ
กระเทียมเจียวยังไม่ต้องใส่
ค่ะ แล้วบีบมะนาวเลยไหมคะ
วันนี้ไม่ค่อยมีลูกค้าเลยเนาะ
นั่นน่ะสิคะพี่เดียว แต่พี่เดี่ยวไม่ต้องคิดมากนะ ถึงวันนี้เราจะขายไม่ดี แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องขายดีแน่นอน เชื่อฟ้าสิ ต้องมีสักวันที่เป็นวันของเรา
ขอบคุณนะฟ้า
โทษทีนะคุณ ผมมีประชุมกับบริษัท ซี พี เอ็ม ต่อช่วงบ่าย มื้อนี้กินอะไรง่ายๆไปก่อนนะ
ได้ค่ะ ไม่เป็นไร
อืมแฟนผมนี่น่ารักที่สุดเลยครับ น้อง มารับออเดอร์ดิ
ได้ค่ะ รับอะไรดีคะ
เอาบะหมี่ต้มยำหนึ่ง
เล็กต้มยำหนึ่งค่ะ
บะหมี่ต้มยำหนึ่งเล็กต้มยำหนึ่งนะคะ พี่เดียวไปทำก๋วยเตี๋ยวเร็ว
เดี๋ยว
รู้จักด้วยเหรอพี่เดียว
มาขายก๋วยเตี๋ยวจริงๆเหรอเนี่ย ดีจังเลยเนาะ มีแฟนใหม่มาช่วยขายด้วย
นี่ใครเหรอคุณ รู้จักด้วยเหรอ
แค่ของเก่าที่ฉันไม่เอาแล้วนะคะ
ของเก่า โอ้โห นี่เมื่อก่อนคุณคบใครไม่ดูหน้าตาเลยเนี่ย หน้าจืดกับเต้าหู้
นั่นสิคะ ฉันยังสงสารตัวเองเมื่อก่อนเลย คบไปได้ยังไงก็ไม่รู้ แล้วนี่ ร้านนายไม่มีคนเลยเหรอเนี่ย สมน้ำหน้า ไม่ยอมเชื่อฉันตั้งแต่แรกเอง นี่ นายดูฉันตอนนี้สิ มีแฟนไปถึงผู้จัดการเลยนะ มีหน้ามีตาในสังคม ไม่ต้องมายืนลวกก๋วยเตี๋ยวให้เหงื่อท่วม
แล้วสรุปพวกคุณจะรับอะไรกันไหมคะ
ไม่ ที่รักค่ะบีไม่อยากกินร้านนี้แล้วค่ะ
ผมก็เหมือนกัน เราไปหาร้านอื่นกินกันดีกว่า
ไปค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะอีกสิบห้านาทีออกมารับได้เลยค่ะค่ะ พี่เดียว เส้นเล็กสามถุงพิเศษหมดเลย
ได้ได้
ลูกค้าเยอะขึ้นทุกวันเลยเนาะพี่เดียว
อืม ขอบคุณฟ้ามากเลยนะ ที่เหนื่อยไปด้วยกัน
อืม ไม่เป็นไรค่ะ ฟ้าจะปล่อยให้แฟนเหนื่อยคนเดียวได้ยังไงล่ะ ใครเหรอคะพี่เดียว
เพื่อนพี่เอง ฮัลโหล ว่าไง
เดี๋ยว แกเห็นข่าวแฟนเก่าแกยัง
ข่าวบีมเหรอ ข่าวอะไร
นี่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 เดี๋ยวฉันส่งให้แกดู
ข่าวด่วนค่ะ คู่รักทะเลาะเรื่องเงินจนมีปากเสียง หลังบริษัทเจ๊ง ฝ่ายชายถูกเลิกจ้าง
นี่ นี่แกบอกว่าชีวิตฉันจะสบายขึ้นไง
โอ้ยเธอก็รอแต่เงินอย่างฉัน เธอหาเงินนี้เป็นได้ไง
ไม่ได้นะแกเอาเงินฉันมาเลยนะแกเอาเงินมา เอาเงินฉันมา
คุณนะครับ
จะไปไหน
คุณครับใจเย็นๆคุณครับหยุดเลย
ทางบ้านหวั่นบานปลาย แจ้งตำรวจเข้าห้ามทันที
มาขายของนะไม่น่าอายหรอก อย่างนี้นี่สิ น่าอายกว่า
ฟ้าก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะพี่เดียว พี่เดียวอย่าไปใส่ใจเลย
พี่ไม่ได้ใส่ใจเข้ามาตั้งนานแล้วล่ะ
ดีมาก
ครับ เมื่อกี้ออเดอร์อะไรนะ
เส้นเล็กสามพิเศษหมดเลย
โอเค
นี่ค่ะ
ฮัลโหล จะกลับเมื่อไหร่อ่ะ เออพอดีฉันจะฝากซื้อน้ำยาฉีดปลวกน่ะ
ตาบอดจริงเหรอเนี่ย
นี่ ได้ยินฉันไหมเนี่ย
ได้ยินครับ แต่คุณจะฝากซื้อน้ำยาฉีดปลวกกับผมได้ยังไง ที่นี่สถานีตำรวจนะครับ
ฉันรู้ค่ะ แต่ฉันฝากซื้อหน่อยไม่ได้หรือไง
เอ่อ ทุกอย่างโอเคดีไหมครับคุณ
ไม่ค่ะ ตอนนี้ปลวกเต็มบ้านฉันเลย โต๊ะไม้หลังบ้านก็ใกล้จะพังแล้ว รีบซื้อมาเลยนะคะ
ได้ครับได้ เดี๋ยวผมจะรีบส่งคนไปหาคุณเลยนะครับ
ค่ะ อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะ
น้ำฝน อยู่บ้านปะเนี่ย ฉันเข้าไปนะ
เดี๋ยวก่อนหยก ตอนนี้ฉันยังไม่ค่อยสะดวกน่ะ
อ้าว ทำไมล่ะ แกเป็นคนนัดฉันมาเองนะเนี่ย
พอดีฉันปวดท้องน่ะ ยังไม่อยากลุกไปไหนเลย
อ้าวเหรอ แล้วเป็นอะไรมากหรือเปล่า ให้ฉันพาไปหาหมอไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง แค่นอนพักนิดหน่อยก็คงจะดีขึ้นแล้วล่ะ ขอบใจนะ
เออเออ ถ้าอยากไปหาหมอก็โทรบอกฉันแล้วกัน ฉันไปนะ เอ๊ะ วันนี้ยายน้ำฝนทำตัวแปลกๆนะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้โจรคนเมื่อกี้คลาดสายตาไปจนได้ ไวจริงๆเลย ฮัลโหลว่าไงจ๊ะ
ผู้หมวดครับ เมื่อกี้ผมได้รับสายจากผู้หญิงคนหนึ่ง เขาพูดจาแปลกๆ ผมว่าเขาต้องการความช่วยเหลือจากเราอยู่แน่เลยครับ ผมรบกวนผู้หมวดเข้าไปดูในบ้านหลังนั้นหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้เดี๋ยวฉันไปเอง
ได้ครับ เดี๋ยวผมส่งพิกัดไปให้นะครับ มันจะใช่การขอความช่วยเหลือจริงหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็ช่างมันเถอะ ดีกว่าเราไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ปวดท้องแบบนี้ขึ้นไปพักข้างบนดีกว่าเรา
ไปพักเหรอ บนห้องนอนยายนี่ ต้องมีของอีกแน่เลย
หืมไอ้โจรนี่อุตส่าห์หนีขึ้นมาแล้วยังจะตามขึ้นมาอีก ฮัลโหลโยก
มีอะไรฝน จะให้ฉันพาไปโรงพยาบาลเหรอ
เปล่า ฉันจะให้แกมาช่วยฉีดปลวกที่บ้านหน่อยสิ
ฮะ อะไรนะ ฉันน่ะเหรอ
ใช่ มีแค่แกคนเดียวเนี่ยแหละที่ช่วยฉันได้ ตอนนี้ฉันมีปลวกรังหนึ่งอยู่ในบ้านรังเบลเลอร์เลย นะโยก แกช่วยฉันหน่อยนะ
เออเออได้ เดี๋ยวฉันรีบเข้าไป
ไม่ได้ไม่ได้ แกอย่าเข้ามาคนเดียวนะ แกเรียกคนฉีดปลวกเข้ามาด้วยเลย มันน่ากลัวมาก
เออได้ได้ เดี๋ยวฉันรีบเรียกคนฉีดปลวกเข้าไปด้วยเลย แกอดทนรอหน่อยนะ ยายฝนต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆเลย ฮัลโหลค่ะ สถานีตำรวจใช่ไหมคะ พอดีเพื่อนฉันมันทำตัวแปลกๆ เหมือนพยายามขอความช่วยเหลืออยู่ คุณตำรวจช่วยเข้าไปดูให้หน่อยได้ไหมคะ
เหรอครับ ผมก็เพิ่งได้รับสายมาจากพิกัดนั้นเหมือนกัน คุณไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปเลย ครับ
ยายฝนจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
โฉนดที่ดิน กี่ใบแล้วเนี่ย เอาไปขายน่าจะได้ยี่สิบล้านมั้ง รวยแล้วเรา
เอ้าผู้หมวดครับยังไม่เข้าไปข้างในอีกเหรอครับ
ซุ่มดูสถานการณ์อยู่ค่ะไม่รู้ว่าคนร้ายในบ้านมีอาวุธอะไรบ้าง เดี๋ยวเหยื่ออาจจะเป็นอันตรายได้
ครับผู้หมวด คุณคือคนที่โทรมาแจ้งความกับผมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เพื่อนฉันน่าจะอยู่ในบ้าน
ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวเราจะจัดการให้ค่ะ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ฉันนี่แหละเศรษฐีคนใหม่
ตอนนี้แหละจ้า
ครับ
เฮ้ย ไอ้ อะไรของแกเนี่ย ไอ้ คุณตำรวจมาจับผมทำไมผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
ไม่ได้ทำอะไรหรอแล้วนี่อะไร
ก็ของของผมไงครับโฉนดนั่นก็ของผมผมไม่ได้ขโมยมาซะหน่อย
ใช่เหรอ
น้ำฝน แกไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
นี่แกแกล้งตาบอดเหรอ แสบนะ
นิ่ง
ก็ใช่นะสิ จับได้คาหนังคาเขาขนาดนี้ยังจะแก้ตัวอีกนะ
แต่ ก็ไม่เห็นมีหลักฐานซะหน่อยว่าฉันขโมยของพวกนี้ออกมาจากบ้านแกจริงๆ
ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่าฉัน จำหน้าแกได้ มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เออ คือ มารอเพื่อนนะครับ
แล้วอุปกรณ์นั่นล่ะเอามาทำอะไร
เออ ผมเอามาซ่อมประตูให้เพื่อนนะครับ
อ๋อ เหรอ แล้วเพื่อนอยู่ในบ้านไหม เห็นบ้านล็อกหมดเลยเนี่ย เฮ้ยหยุดนะ อยู่ไหนเนี่ยวิ่งเร็วจริงๆ
ตามฉันไม่ทันหรอก เออเปล่านะ ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยอ่ะ
โหยขโมยของคนอื่นเนี่ยนะไม่ได้ทำอะไรกล้าพูด
จับมันไปเลยค่ะ คนแบบนี้อย่าให้มีที่ยืนในสังคม
ได้ค่ะ
ถ้าอยากมีเงินใช้ก็ต้องทำงาน ไม่ใช่ชุบมือเปิบเอาของคนอื่นไปแบบนี้
แล้วมันมีงานอะไร ที่ทำแล้วได้เงินง่ายแบบนี้ไหมล่ะ
มันก็ไม่มีหรอก แต่ทุกคนที่ทำงานสุจริต เขาก็อาบเหงื่อต่างน้ำกันทั้งนั้น ถึงสิ่งที่นายทำมันอาจจะดูง่ายกว่างานของพวกฉัน แต่มันก็ไม่ได้เบียดเบียนใคร หรือทำให้คนอื่นเดือดร้อนแบบนี้ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณตำรวจที่มาช่วยฉัน
ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นหน้าที่ของพวกฉันอยู่แล้ว จ้าเอาตัวไปเลย
ครับหมวด
เป็นไรปะเนี่ย
ฉันไม่เป็นไรจริงๆ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน